โจทย์บอกว่าจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ที่กำหนดให้เนี่ย มีอัตราส่วนของด้านดังรูป ค่าของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คือเท่าใด ข้อนี้เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากอัตราส่วนของด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เราจะมีอัตราส่วนที่อาจจะเรียกว่าเป็นสูตรลัดอย่างเช่น สาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม หรือ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ข้อนี้เราอาจจะใช้อัตราส่วน สาม สี่ ห้า ลองใช้ดูนะครับ อย่างเช่นเราให้ด้าน เอ บี เนี่ยเป็น สาม ด้าน บี ซี เป็น สี่ และด้าน เอ ซี เป็น ห้า ลองดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่โจทย์ให้มาด้าน บี ซี เนี่ยเขาให้มา แปด นั่นคืออัตราส่วน อัตราส่วนร่วมก็จะเท่ากับ สอง ดังนั้นเรานำ สองคูณสี่ เท่ากับ แปด นำ สองคูณสาม ต้องได้เท่ากับ หก และนำ สองคูณอีกด้านหนึ่งจะต้องได้เท่ากับ สิบ ซึ่งเมื่อเราลองแทนค่าดูเนี่ย เราจะพบว่าเราแทน x ด้วย สาม จะทำให้อัตราส่วนเป็นไปตามอัตราส่วนนี้ นั่นคือ x บวกสามบวกสามเนี่ยได้ หก และ สามบวกเจ็ดเนี่ยได้เท่ากับ สิบ ซึ่งอัตราส่วนมันก็จะเป็น สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ข้อสรุปแล้วว่า x เนี่ยเท่ากับ สาม เรานำ สาม ไปแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับเท่าใด เราก็แทน x ด้วย สาม ก็จะได้เท่ากับ ห้า ดังนั้นคำตอบข้อนี้เท่ากับ ห้า นะครับ